ระวังระวังหมา อย่าไปใกล้หมานะ
อยู่บ้านนอกก็มีความสุขอย่างนี้อ่ะ
ไป
อยู่บ้านนอกเราอ่ะ
มีความสุขมากเลย
เออดีกว่าอยู่กรุงเทพไง อยู่กรุงเทพที่คับแคบแออัด ดูดิ เห็นไหม เด็กยังได้เล่น โอ้ อะไรอะไร
โน่นระวังหมา อย่าไปใกล้หมาตัวนี้ จำไอ้รอดได้ไหม ไอ้รอดอะ
นี่ครับ
เนี่ยรอด
สบายเลยเล่นระวังไม้ทิ่มตานะลูก อย่าไม้มาตีเขานะ <laughs> ดีเปล่า ดีไหมย่าพามาอย่างเงี้ยดีไหม ดีไหม เออดีกว่าอยู่กรุงเทพเนาะ อยู่ไหมอยู่กับทวดเปล่า เออ อยู่กับทวดเนาะใครจะเลี้ยงอ่ะใครเลี้ยงลูก มิกอยู่เปล่า
มิจู
มิกอยู่ไหม
มิจูครับ
มิกอยู่กับทวดเปล่า ฮะ มิกอยู่กับทวดไหมลูก
หนูห้ามตามนี่นะ
มิกอยู่กับทวดเปล่า
ไม่ต้องมานะ เดี๋ยวโดนกัด
อยู่บ้านเรา กว้างขวาง
มานี่
หมาร้องมาก
เลย
รอด รอดบ้าน
มีที่ให้เล่นเยอะแยะ น้องมิกเนาะ อยู่ป่าใครอยู่มั่ง
ไม่อยู่กับเด็กอะเลี้ยงเด็ก
อ้าวอย่าเดี๋ยวหมากัดมานี่เลย เฮ้ย
จำใจแบบ
เอาไว้ให้มึงเลี้ยงไอ้ม่อน ฮือยังไง